นิทานเรื่อง สามีคนจน กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายหนุ่มยากจน คนหนึ่ง อาศัยอยู่ ในหมู่บ้านเล็กๆ เขามีฐานะ ยากจนมาก ไม่มีเงินทอง หรือแม้แต่ กระท่อมที่จะอาศัยอยู่ ชายหนุ่มคนนี้ มีความฝันที่จะแต่งงานกับหญิงสาวที่สวยที่สุด ในหมู่บ้าน แต่เขารู้ดีว่า เธอคงไม่สนใจชายหนุ่ม ที่ยากจนอย่างเขา มีอยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่ม ตัดสินใจ ไปหาหมอผี เพื่อขอความช่วยเหลือ เขาบอกหมอผีว่า เขาต้องการแต่งงานกับหญิงสาวที่สวยที่สุด ในหมู่บ้าน หมอผีเห็นใจชายหนุ่ม จึงให้คาถาอาคม ให้กับชายหนุ่ม หมอผีคนนี้ เป็นหมอผีที่เก่งกล้า หมอผี บอกว่าคาถานี้จะทำให้ชายหนุ่ม กลายเป็นเศรษฐี แต่มีข้อแม้ว่า ชายหนุ่มจะต้องเก็บเรื่องนี้ เป็นความลับ ห้ามบอกใครเด็ดขาด ชายหนุ่มท่องคาถา ตามคำแนะนำของหมอผี ทันใดนั้น เขาก็กลายเป็นเศรษฐี เขามีเงินทอง และสมบัติมากมาย และมีบ้านหลังใหญ่ กลายเป็นเศรษฐี ดังนั้น ชายหนุ่มรีบไปหา หญิงสาว ที่เขาหมายปอง หญิงสาวตกหลุมรัก ชายหนุ่มทันที ทั้งสองแต่งงานกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ชายหนุ่มเขาดีใจมาก ที่ได้ผู้หญิง ที่เขารักมาตั้งนาน ตอนนี้กลายเป็นภรรยาของเขา ภรรยาของชายหนุ่มคนนั้น ไม่รู้ว่าสามีของตน ใช้เวทมนต์คาถามหาเสน่ห์ ใช้กับนาง อย่างไรก็ตาม ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกเหมือนโกหกหญิงสาว เขาจึงตัดสินใจ บอกความจริงกับเธอ หญิงสาวโกรธมาก เธอรู้สึกเหมือนถูกหลอก เธอไล่ชายหนุ่มออกจากบ้าน ชายหนุ่มเสียใจมาก เขาพยายามขอโทษ หญิงสาว แต่เธอก็ไม่ยอมฟัง ชายหนุ่มกลับมาจนเหมือนเดิม เขาสูญเสีย ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาต้องกลับไป อาศัยอยู่ ในกระท่อมหลังเล็กๆและใช้ชีวิตอย่าง ยากลำบาก เพราะว่าเขาทำไป เพราะว่ารัก รักที่ไม่บริสุทธิ์ อยู่ได้ไม่นาน เขาคงคิดว่า คงเป็นเวรกรรม ของเขา แต่ภรรยาของเขา ก็ได้นอนคิดไตร่ตรอง สามีของตน คงรักเขามาก เลยจึงทำแบบนี้ ดังนั้น ภรรยาของชายหนุ่ม ก็ได้ให้อภัย เรื่องที่ผ่านมา ให้กับสามีของตน ดังนั้นทั้งสองคน ก็ได้ใช้ชีวิต อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่า การโกหก ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ที่ดีที่สุด เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกสนุก นิทานเรื่อง สามีคนจน